ผัดแค่พอเฮ้ยเธอแขนเขาเหรอ ผัดไป อันนี้ก็ผัดให้พอสลดเหมือนกัน ให้พอแบบสุก เพราะว่า เราจะใส่ไส้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยว ใช้น้ำมัน ใช้น้ำมันงาไปเลยนะคะ แทนน้ำมัน พืช เพราะเรายังไงเราก็ต้องมีรสชาติของน้ำมันงาอยู่แล้ว อันนี้คือ โอ้ยกระเด็น หมูที่เราหมักโคชูจังน้ำมันงา แล้วก็เกลือเล็กน้อย โรยด้วยงาขาว เราไฟหน่อยมันแรงไป กระเด็น อันนี้ผัดให้หมูสุกเลย โอเค ถึงร้อนเลย
โอ้ อุปกรณ์ทำอะไรนะ
คิมบับ
คิมบับคิมบับของญี่ปุ่นเอ้ยของเกาหลีดิ
เกาหลี
นี่นะครับก็จะมี อันนี้แตงกวาแตงกวา ไส้กรอกไส้กรอกแล้วก็ อะไรอะแครอท
แครอท
ทั้งหมดนี่คือผัดอ๋อแค่โซนนี้เนาะแค่โซนนี้ก็คือผัด อ่างาไปแล้วเนาะอ่าผัดน้ำมันงา ใช่นี่น้ำมันงาผสมน้ำปลาธรรมชาติน้ำมันปลาธรรมชาติ อืม ผัดอันนี้ กับอันนี้ใส่น้ำมันงานี้ เสร็จแล้วก็อันนี้ดองเอาไว้นานแล้วใช้เวลาดองประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็จะได้กลิ่นนี่แล้วก็ข้าวญี่ปุ่น
ที่เราปรุงแล้ว
นี่ ใช่ปรุงแล้วเนาะอันนี้ใส่อะไรลงไป
ใส่น้ำมันงา เกลือเล็กน้อย แล้วก็อันนี้เพิ่มเพิ่มพริกไทยดำเพราะว่าชอบ
อืมใช่จะทำให้มันมีกลิ่นที่แบบ ไอ้นี่ขึ้นเนาะหอมขึ้น
อืม
นี่แล้วเราก็มีตัวนี้ด้วย ตัวม้วน
สาหร่าย
เออตัวม้วนสาหร่ายอันนี้เป็นแบบพลาสติกเนาะ
ซิลิโคน
เออเป็นซิลิโคน แต่ว่าบางที่ก็เป็นอะไรเป็นไม้เออ
เป็นไม้ไผ่เออเป็นไม้อะไรไม่รู้
แล้วก็ทำเสร็จก็ม้วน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 แล้วก็ตัดใช่ไหมก็ได้กินแล้ว
ใช่
นี่
ตอนนี้เราก็จะม้วนแล้วใช่ไหม เราก็เอามือ กด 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 กด
สวย
กดไป กดไป กดให้แน่นๆนะ แล้วทีนี้เราก็จะลากมันไปอีก ก็กดอีก ลากมันมาหน่อย ต้องกดให้แน่นๆนะทุกคน นี้ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ อืม ก็จะได้ประมาณนี้
โอ้ น่ากิน
แล้วก็ทีนี้เราอุ้ย ราดน้ำมันงานิดนึง
อืมจะได้ชุ่มๆเนาะ
ใช่ แล้วก็ตามไป่ให้ทั่วๆให้มัน
นี ไม่งั้นสาหร่ายมันจะแห้งไป
ใช่ ก็
สุดท้ายปิดจบนี่
นี่เดี๋ยวเรามาหั่นกันวันหลัง วันนี้เรายังไม่ทันกินค่ะ แต่ว่านี้ใส่ข้าว